สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมชั้นรูปหัวใจกันค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะทำด้วยพิมพ์รูปหัวใจกันนะคะ วันนี้ สูตรนี้ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะดูเลยนะคะ แกะแบบง่ายๆเลยค่ะ เหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทิค่ะ เดี๋ยวจะมีหางกะทิด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งมันผสมแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นมะลิแล้วก็สีผสมอาหารค่ะ วันนี้ใช้เป็นสีม่วงนะคะ อย่างแรกเราจะเอาน้ำตาลค่ะ ผสมกับหัวกะทินะคะ ประมาณ 100 กรัมนะคะ หัวกะทิ เดี๋ยวเราจะเอาไปคนให้ละลายนะคะ ตั้งไฟนิดนึงค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ คนแค่พอละลายค่ะ ไม่เอาเดือดนะคะ นี่นะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องเดือดค่ะ แค่ให้น้ำตาลละลายก็พอนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ เทแป้งทั้งหมดรวมกันเลยนะคะ เกลือป่นด้วยค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ นวดพอเข้ากันนะคะ แล้วก็เติมหัวกะทิและหางกะทิส่วนที่เหลือนะคะ ลงทั้งหมดเลยค่ะ หางกะทิถ้าเพื่อนๆใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งนะคะ นี่ค่ะใส่แบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่กลิ่นมะลินะคะ นิดนึงค่ะ ประมาณหยดหรือ2หยดนะคะ น้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนเข้ากันอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วกรอง1รอบค่ะกรองเอาเศษแป้งออกแบบนี้นะคะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแบ่งแป้งเป็น2ที่นะคะ สำหรับผสมสีค่ะ จะมีสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ วันนี้ ที่ที่เราจะผสมสีม่วงก็แป้งจะเยอะกว่าสีขาวประมาณ100กรัมนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำใบเตยนะคะ ก็จะเป็นน้ำใบเตย50กรัมค่ะ แล้วฝั่งสีขาวก็ต้องเพิ่มน้ำเปล่า50กรัมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะหยอดนึ่งแล้วนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณที่ใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆมีช้อนแบบไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ ของพี่ใช้วันนี้ก็จะเป็นช้อนตักซุปนะคะ นี่ค่ะ 1 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ รอบแรกนี้เราจะนึ่งประมาณ 3 นาทีนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้ปิดฝานึ่งเลยค่ะ 3 นาทีนะคะ สำหรับฝาพี่ก็จะใช้ผ้าขาวบางรองแบบนี้นะคะ น้ำจะได้ไม่หยดค่ะ นี่นะคะ ชั้นที่1สุกแล้วค่ะ 3 นาทีนะคะ เปิดออกมาค่ะ หรี่ไฟลงนะคะ แล้วก็ยกลงมาวางข้างนอกค่ะ เพื่อจะได้เติมชั้นต่อไปนะคะ ก่อนเติมก็คนหน่อยนะคะ แป้งจะได้ไม่นอนก้นค่ะ ชั้นที่2ก็จะเพิ่มเวลาขึ้นอีก1นาทีนะคะ แต่ละชั้นก็จะเพิ่มขึ้น1นาที 1นาทีค่ะ ตอนนี้ของพี่ก็นึ่งสุกไป6ชั้นแล้วนะคะ จะมาใส่ชั้นที่7กันค่ะ วันนี้ทำอยู่7ชั้นนะคะ ชั้นที่7ถ้าแป้งเหลือเยอะก็เฉลี่ยให้ครบนะคะ สำหรับชั้นที่7นี้พี่จะนึ่งประมาณ12นาทีนะคะ เพิ่มเวลาจากชั้นที่6ไป3นาทีนะคะ นี่นะคะ แป้งเหลือชั้นสุดท้ายค่ะ เฉลี่ยใส่ไปเลยนะคะ นึ่ง12นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 12 นาทีนะคะ นี่ค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ หน้าขนมชั้นก็จะเนียนมากนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำหยดใส่เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแคะออกจากพิมพ์กันค่ะ นี่นะคะ เวลาแคะออกจากพิมพ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นลงนะคะ เอาออกแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวติดนะคะ สูตรนี้นุ่มมากเลยค่ะ ขนาดแช่ตู้เย็นไว้ทานอีกวันหนึ่งนะคะ รอให้หายเย็นเราเอามาทานก็เหมือนเดิมค่ะ นุ่มเหมือนเดิมนะคะ ขนมชั้นเป็นขนมที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แนะนำเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็แกะออกจากพิมพ์เรียบร้อยนะคะ พร้อมจัดใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ขนมชั้นอร่อยๆทำกันแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำขายก็เพิ่มสูตรจากที่พี่ให้ไว้นะคะ รับรองนุ่มอร่อยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ